In which คืออะไร มีที่มายังไง และมีวิธีการใช้อย่างไร มาหาคำตอบกันค่ะ In which ก็คือ where นั่นเองค่ะ เป็น relative pronoun ที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า ใช้แทนสถานที่นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น This is the village I was born in the village. น้องสังเกตคำว่า in the village นะคะ ถ้าเราเห็นแบบนี้แสดงว่าบอกเกี่ยวกับสถานที่ ดังนั้นเราจึงจะใช้ where เชื่อม ประโยคก็จะกลายเป็น This is the village where I was born นะคะ ทีนี้เขียน where มันก็ปกติธรรมดาไปนะคะ เราจะมาเปลี่ยนประโยคใหม่โดยการใช้ which ได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ เพราะว่า which เราจะแทนคำว่า the village ก็จะกลายประโยคเป็น This is the village which I was born in น้องๆต้องใส่ in ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้ which แทนคำว่า the village ซึ่งเป็นสิ่งของนะคะ ในประโยคนี้เราสามารถเปลี่ยนไปเป็นอีกประโยคนึงได้ค่ะ ที่แทนความหมายเกี่ยวกับสถานที่นะคะ เราก็จะเอาบุพบทจากเมื่อประโยคที่แล้ว คือคำว่า in เอามาใส่ไว้ข้างหน้าคำว่า which นะคะ กลายเป็นประโยคเป็น This is the village in which I was born เมื่อเราใส่ in ไว้ข้างหน้า which แล้วข้างหลังเราก็จะตัด in ทิ้งไปนั่นเองค่ะ นี้เป็นหมู่บ้านที่ฉันเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า in which มีที่มาแบบนี้นั่นเอง